แนวทางนอยลาว วันที่ 2 พี่น้อง วันที่ 2 มิถุนา จัดมาให้ครับ คือเก่า เป็นแนวทาง แนวทางแนวนอยลาววันนี้นะครับ ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้ ชุดเด่นชุดรองนะครับ จัดไปครับพี่น้อง มันพิเศษปกติ VIP เน้นๆ เข้าทุกวันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปกันนะครับ วันนี้ตัดมาให้เรียบร้อย เน้นพิเศษ ปกติ VIP วันนี้ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลรอบเดียวนะครับ ช่วงนี้จะเบิ้ลบ่อย ชุดนี้นี่ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ จัดไปครับมื้อนี้ วันจันทร์ที่ 2 นะครับ คลิปนี้สมแค่นี้นะครับ โชคดีทุกคนเด้อพี่น้อง มันๆ ครับ